ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ bec บริษัท bec World จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจสื่อโฆษณาและคอนเทนต์ต่างๆ ภายใต้แบรนด์ของช่อง สาม นั่นเองนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่า week นี้เป็น week ที่ค่อนข้างพิเศษนะครับ ก็ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยมีการประกาศจากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ว่าเขาขอปรับเกณฑ์ ceiling กับ floor ชั่วคราวนะครับ จากบวกลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือบวกลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในช่วงหลังๆ ตั้งแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยเราก็จะเห็นมาตรการนี้ค่อยๆโผล่มานะครับในช่วงที่ตลาดเนี่ยผิดปกติมีความผันผวนรุนแรง อย่างในช่วงนี้เนี่ยตลาดก็จ่อทำ new low ใช่ไหมครับ ก็มีเรื่องของสงครามอิหร่านอิสราเอลนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาปรับเกณฑ์ชั่วคราวภายใน week นี้นะครับ และหุ้นที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับ bec หรือว่าหุ้นช่อง สามเนี่ยก็เป็น หนึ่ง ตัวนะครับในบรรดาเพื่อนๆของเขาที่ลงมาฟอร์ในวันนี้ก็คือลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวนะครับ ลงมาปิดที่ สามบาท สิบ สตางค์ด้วยกัน ซึ่งพอเราไปดูหุ้นตัวอื่นๆนะครับที่ลงมาปิดที่ฟอร์ในวันนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆอย่าง เค ที ซี เอ็กซ์ พี จี แล้วก็ ที พี เอส นะครับ ซึ่ง สี่ ตัวนี้เนี่ยดูไปดูมามันสามารถเชื่อมโยงอะไรบางอย่างได้นะครับ ก็คือมีผู้ถือหุ้นท่านหนึ่งนะครับเขาถือหุ้นทั้ง สี่ ตัวนี้เนี่ยแล้วก็วันนี้ทำฟอร์พร้อมกันทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับ มูลค่าพอร์ตของเขาหายไปพันกว่าล้านภายในวันเดียวนะครับ อันนี้ก็หลายๆ คนวิเคราะห์กันนะครับว่าเป็นเรื่องของการที่โดน force sell นะครับ เพราะว่าอาจจะใช้พอร์ตที่เป็นพอร์ต margin ในการถือหุ้นพวกนี้เยอะนะครับมาในส่วนของปัจจัยพื้นฐาน bec นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยตอนนี้เนี่ย พี อี ระดับ สี่สิบ กว่าเท่าเลยนะครับ ถึงแม้ว่าไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสุทธิจะดีนะครับเติบโตขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวใช่ไหมครับช่วงปีที่แล้วว่าช่อง สาม เขาปลดพนักงานค่อนข้างเยอะนะครับก็มาส่งผลในปีนี้แหละครับทำให้ตัว fixed cost ของเขาลดลงไปเยอะพอสมควร ส่งผลให้กำไรสุทธิก็ดูดีขึ้นมาได้นะครับ เพียงแต่ว่าธุรกิจสื่อเนี่ยในระยะยาวนะครับก็โดน disrupt ไปเรียบร้อยแล้วละครับจากแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้ง Netflix Disney Plus หรือแม้กระทั่ง YouTube เอง แย่งสื่อโฆษณาจากช่องดิจิตอลเดิมอย่างช่อง สาม ไปเยอะมากเลยนะครับในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า Time Frame Month เนี่ย โอ้โห หุ้น bec นะครับ ใครจะเชื่อว่าในอดีตเขาเคยอยู่บริเวณ แปดสิบ บาทเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยลงมาจ่อแนวรับที่เป็นรอบโควิดนะครับ ก็คือ สาม บาทถ้วนนะครับ แนวรับใหญ่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งการที่ปิดฟอร์ในวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเปิดหลุดบาทสามบาทไปได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงขายยังมีอยู่นะครับ ดูในส่วนของ time frame day นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการที่หลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ทะลุลงไปด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าจะมีแรงสวนขึ้นมาได้บ้างก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ต่ำขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีคนที่จ้องจะเข้าไปหาจังหวะเทรดสั้นๆนะครับลุ้นกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราจะถือยาวยังไงเนี่ยต้องรอให้volume มันแห้งเลยนะครับ แล้วก็ทำ pattern กลับตัวหรือว่า bullish divergence อะไรให้เห็นก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปเพื่อถือยาวได้นะครับ